สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับในวันนี้จะเป็นลักษณะของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่นำความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับ มาดูในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับก็จะเห็นได้ว่าในช่วงเช้านี้นะครับทุกพื้นที่นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็มีเมฆปกคลุมอยู่เป็นบางส่วนนะครับ การคาดหมายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็มีโอกาสของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับก็ส่วนมากจะอยู่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนะครับในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวัน สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็ในช่วงตอนบ่ายๆตอนเย็นนะครับก็ยังมีโอกาสของฝนฟ้าคะนองที่ค่อนข้างมากอยู่นะครับก็อยากจะให้ฝากในเรื่องของการระมัดระวังและการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับการรายงานในช่วงเช้านี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ติดตามติดตามต่อในช่วงบ่ายสวัสดีครับ